เขียนแล้วเขียนแล้ว เขียนแล้วเขียนแล้ว เขียนแล้วเขียนแล้ว
ลูกให้หลานรวยๆ แล้วเอาหมอลำมาลำให้ยาแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอมอัญเชิญพระศิวาเทพา ลมนารายณ์พร้อมพำนั้นแล้ว กฤษณาคเนศแก้ว เชิญแต่ซองกองแผ่นดิน แผ่นดินนา อ่อนซ่อนแน่อ่อนซ่อนเจ้า อุมาแม่เทวีศรีพระแม่สุร วดีธรณีบาทเบื้อง ห้อยพ้นทิพย์หยาดย้วยดังฝนแสนหา แม่คงค่านาคราชเจ้า หน้าที่มองพ้องใด พ้องใด นา เจ้าบ้านผ่านเมืองภูผา ลุกขาเท วาจาตุโลกทั้งสี่
เด้อย่า ค่ะ ม่นเที่ยวหมากเด้อย่า ย่าหยังน้อนี่
สีชมพูนั่นน่ะสีชมพูนั่นน่ะ
ยังก่อนย่า จ้า ย่าหยังก่อนชื่อย่า ไหนเที่ยวหมากเด้อย่าเอ้ย ย่ามา ได้คุณย่า ได้มีกินมีใช้ได้ทำบุญให้ทานนำย่าเอ้ย
อยากอยากอยากได้อยู่อยากเฮ็ดบุญกับเจ้าค่ะ อยากมีบุญกฐินให้เพิ่นนี่
ย่าหยังเนาะ
มาจังไหนเนาะ
ย่าอีหยังล่ะ ย่าคือจังได ไปลูกหลานตัวจะได้รุ่งเรืองเหลียงเหลี่ยมเหลือกินเหลือใช้เหลือหนี้เหลือสิน
ได้มามวนอยู่วัดเนี่ย
อืม เอา เอา เขียนบ่ ย่าเฒ่าแห้งอืม
มันบังต้นกล้วย
อืมแล้วก็ไปตั้งขึ้นบนนี้แหละ เลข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 เอามาเข้ามา
เลขแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
มามามา
เขียนแล้วเขียนแล้ว
หืม
สองเจ็ดบ่ สองเจ็ดเก้า ยังได้สิเห็นน้อนี่เนาะ เดี๋ยว
สองเจ็ด
เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
สองเจ็ดเก้า
ย่าย่าบ่เคยให้ลูกหลานจักเที่ยย่าสิให้เออได้ให้ด้วย
สองเจ็ดเก้า
อันนี้อันนี้อันนี้หวยหยังเนาะย่า
บ่ต้องบ่ต้องเอาหลายตัวดอกย่าเอาเก่งๆโลดงวดนี้
สองเจ็ดเก้า
หวยหวยหยังย่าหวยหยัง
พอได้ทำบุญกฐินแน่ ล่างบนเลยแล้ว
นี่ร้านชื่อ ซื้อซื้อซื้อเบิดทั้งลาวทั้งไทยทั้งฮานอย
สองเจ็ดเก้า
เอายาว่าหยังนี่
เอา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 ลาวก่อนเอาลาวนะเอาไทยนะเอาเลขไทยเออเลขไทย
โอ้เลขไทยเออ
เอาไทยเอาไทย
ใหญ่เลขใหญ่
เอาเลขไงจ้าจ้า
จ้าจ้า
ครับรัฐบาลไทยครับ
สองตัวเด้สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
เลขหยังเลย ห้าเก้า
ห้าเก้า
เก้าหรือห้าเก้า
ห้าเก้า
สองเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้านะครับ
ห้าเก้า ห้าเก้านะครับทุกคนเอาพิมพ์กันด้วยนะครับสองเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้า
สองเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้า
สาธุย่าว่าให้ร่ำร่ำรวยๆ
ตามด้วยสาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
เด้อจ้ะ
ใครพิมพ์ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่มหาเศรษฐีเป็นร้อยล้านได้ร้อยล้านเด้อ
ละ
ใครพิมพ์คำว่า
บ่หลอกบ่รับ
สองเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้า
โอ้บอกแล้วเอาหมอลำมาลำให้ย่าเด้อย่าบอก
สองเจ็ดเก้า แล้วก็ห้าเก้านะครับ
ขอให้รวยขอให้รวยนะครับ
หมอลำมาลำให้ย่า
ใครพิมพ์ขอให้รวยขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีที่มหาเศรษฐีนะครับ
จ้าย่ามักหมอลำ
สองห้าเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
ถือใจ
แล้วก็ห้า
แล้วก็ห้า
หมอลำ
เก้า
เก้า สองเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้านะครับพิมพ์กันด้วยพิมพ์กันด้วยเด้อสาธุสาธุ
ย่าว่าให้ลูกให้หลานรวยๆว่าซั่น
อ่ะ
ให้ลูกให้หลานรวยๆ
สาธุสาธุ
บอกแล้วเอาหมอลำมาลำให้ย่าแล้วบอก
บุญกฐินนี่แล้วจะเอามาล้ำไหนก็ได้บุญกฐินนี่แล้ว
นี่ก็ถือใจจ้ะ
บุญกฐินมาล้ำมวนเออเพื่อจะดีที่งาเอ้ย
ให้ย่าเออลำให้ย่า ให้ย่าจ้ะ
น้ำไปเอาน้ำมาไหมล่ะ
เก้าแล้วก็ห้าเก้า สองเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้าตามด้วยสาธุสาธุนะ
เอาได้เพิ่นเปิดอยู่
สองเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้า
ครับ สองเจ็ดเก้ากับห้าเก้านะครับตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
ครับเอาตัวเลขนะครับ ที่เขียนอาจจะตัวเล็กไปหน่อยเนาะอาจจะไม่ชัดเจนเดี๋ยวแอดมินเขียนให้ดูใหม่นะครับ เขียนให้ดูอีกรอบนะครับนี่นะครับเขียนใหม่เลย แม่ไรนะครับ
มาเด้อบันนางลำมาลำถวายต่อ
สื่อวิญญาณย่านะครับ ได้สองเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้านะครับมีแค่นี้นะครับ อ่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะด้วยครับเด้อที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ